อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะจะพาไปดูกันในเรื่องของสารปนเปื้อนในน้ำค่ะทางด้านของนายทหารราชองครักษ์ลงพื้นที่เชียงรายร่วมหาแนวทางบรรเทาผลกระทบจากสารปนเปื้อนในน้ำพร้อมเร่งแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยจากภัยพิบัติค่ะ พลเรือตรีวิรัต จันแสงศรีนายทหารราชองครักษ์และรองหัวหน้าฝ่ายยุทธการนโยบายและแผนศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อร่วมติดตามสถานการณ์และหาแนวทางในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสารหนูและสารตะกั่วปนเปื้อนในแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายโดยมีนายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายอำเภอแม่สายหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับจากนั้นค่ะได้เดินทางไปที่วัดถ้ำผาจมเพื่อตรวจสอบการใช้น้ำของพระสงฆ์และประชาชนตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจประชาชนและติดตามความคืบหน้าการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยตามโครงการบ้านมั่นคงอันเนื่องจากภัยพิบัติปี 2567 ค่ะ
พลเรือตรีวิรัต จันทร์แสงสีกล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในด้านน้ำกินน้ำใช้ที่มีสารปนเปื้อนรวมถึงลดความเข้าใจผิดระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาชนโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและความมั่นใจให้กับประชาชนพร้อมเสนอให้นำพลังของจิตอาสาและพระราชทานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนมาร่วมกันขับเคลื่อนและให้จังหวัดร่วมกับองค์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจัดทำโครงสร้างแผนงานเพื่อใช้เป็นต้นแบบในการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบครับ
ซึ่งในเรื่องของ